สวัสดีนะคะ ก็มาพบเจอกันแล้วนะคะ พี่น้องค่ะในช่องเหรียญของรักของหวง เหรียญที่นำไม้รับชมมีช่องราคาคือเหรียญเล็กแล้วก็ใหญ่ขึ้นนิดนึง ตอนนี้ก็หมดไปจากท้องตลาดแล้วนะคะ ไม่มีการเจอในท้องตลาดแล้ว ยกเว้นว่า บางตาลที่ยังเก็บสะสมอยู่ก็จะมีอยู่ที่ตาลนะคะ แต่ถ้าว่า เราไปพบเจอในท้องตลาดก็ไม่เจอแล้วนะคะ เหรียญที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ ก็เป็นเหรียญราคายี่สิบห้าสตางค์นะคะ ตราแผ่นดิน เดี๋ยวจะให้ดูด้านหน้าด้วยนะคะ นี่ตราแผ่นดินนะคะ ซึ่ง ก็เป็นเหรียญที่น่าเก็บแต่มันเก่าเลยนะคะ เก่าไปตั้ง มากมายแล้วนะคะเพราะว่า นานเลยนะคะตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยนะคะ นี่หกสิบเจ็ดก็หกสิบเจ็ดปีเลยนะคะ แต่ว่าก็มีหลายๆตานเก็บกัน เยอะแยะไปหมดนะคะ จนว่าไม่รู้จะตามว่าหรือว่าขายได้ไหมแต่ถ้าเป็น ยู เอ็น ซี นะขายได้นะคะ คือเหรียญที่ว่าไม่เอี่ยม น่าว่าจะขายได้ แต่ถ้าว่าเป็นเหรียญลักษณะที่เก่าๆแบบนี้ก็ น่าจะไม่มีใครรับซื้อเพราะคนนักสะสมก็จะสะสมแล้วก็มีเก็บตามบ้านตามไรของเขาแล้วนะคะ นี่ตรงนี้ก็เป็นตราแผ่นดินนะคะ ตรงกลางนี่เป็นตราแผ่นดินที่ เป็นสัญลักษณ์มีความหมายนะคะ กับชาวไทย ทุกๆคนนะคะ ข้างบนเขียนไว้ว่ารัฐบาลไทยยี่สิบห้าสตคือสตางค์พศสองพันห้าร้อยก็ผ่านมาทั้งหมดหกสิบเจ็ดปีแล้วถือว่า ยาวนานเลยนะคะเกือบเจ็ดสิบปีแล้วเหรียญนี้ ก็ยาเหรียญไม่มันก็หายากแล้วยกเว้นกรณีคนที่ว่าเก็บ เก็บสะสมมาเป็นเวลานานแล้ว นี่ด้านหน้านะคะก็เป็นประภากล้องพอล่วงรอเก้า นะคะ เขียนไว้ว่าเพื่อผู้มีพลอดุลยเดชนะคะผู้มีพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า ก็ถือว่าสวยงาม ตามระเบียบนะคะ นี่ก็เป็น สีดำดำแล้วนะคะเพราะว่ามันเก่าแล้ว แต่ก็พยายามเก็บไว้อย่างน้อยก็เรียนละสี่ห้า สี่ห้า เรียนละสี่ห้าวะ เรียน <laughs> เรียนแบบว่าราคานี่ก็เก็บไว้สี่ห้าเหรียญหรือมากกว่านี้นะคะหลายๆท่านจะเตี้ยงว่า ปุ่มเก็บมากกว่านี้นะคะ ก็แล้วแต่ท่านจะเก็บมากหรือเก็บน้อยแต่ก็ขอให้มีไว้ก่อนคือตราแผ่นดินนะคะรัฐบาลไทยราคายี่สิบห้าสตางค์พศสองพันห้าร้อยผ่านมาหกสิบเจ็ดปี ถ้าว่าท่านต้องการนี้ให้ได้ราคา ช่วยรู้คือราคาแพง เหรียญเหยียดเหยียดบาทตังนะคะขีดนี้จะต้องลงตรงกลางโปพานนั่นนะตันไดเบียแน่นอนแต่นี่มันกลับตรงกันข้ามคือมันลงข้างนะคะลงกลางโปพาน ถึงเป็นโปโซ่นี่ราคาเท่านี้รัฐบาลไทยแล้วก็มีตราแผ่นดินอยู่ตรงกลางก็ไม่ได้เบียนะคะ ต่อไปเรามาดูเหรียญข้างหน้า เหรียญข้างหน้าเย้ยเย้ยว่าเหรียญข้างล่างมันก็มีราคาแปลงว่า แต่ว่าเป็น เหรียญที่มีราคานะคะแต่นี่เราพูดไปเล่นๆนะคะ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ ผลิตพศเดียวกันคือสองพันห้าร้อยนะคะ สองพันห้าร้อยตวนนะคะก็จะประมาณหกสิบเจ็ดปีมาแล้วนะคะผ่านมา เกือบจะหกสิบเจ็ดปีแล้วนะคะ ก็ถือว่ายาวนานตรงกันข้ามนะคะเหรียญที่ ราคาห้าสิบสตางค์ อย่างอื่นนั้นเหมือนกันนะคะคือมีตราแผ่นดินมีราคาเขียนว่าห้าสิบสตางค์รัฐบาลไทยปโซก็สองพันห้าร้อย สร้างมานานแล้วนะคะแต่ว่าถ้าว่าขีด ของนี่ลงตรงกลางแบบนี้แต่กลับมาลงกลางๆได้เบียร์แล้วมันตรงกันข้ามนะคะ ถ้าแบบเล็กนี่ยี่สิบห้าสตางค์ ที่นำไม้รับชมขีดจะต้องลงตรงกลาง แต่นี่ลงข้าง พออันนี้ขีดไอ้ลงกลางกลับลงกลาง ก็เป็นแบบนี้ค่ะกล้องในที่ห้ายากก็จะมีคน โซอา กันตั้งนั้นนะคะไม่ว่ากล้องอะไรถ้าห้าอยากคนก็อยากได้แต่ถ้าหายหายก็ คนจะต่อรองราคานะคะไม่ว่าเป็นสิ่งไหนก็เลยแต่ถ้าว่าห้าหายคนจะต่อรองราคาคือ ถ้าคุณให้ราคาแพงผมก็ไม่ซื้อฉันก็ไม่ซื้อนะคะแต่ถ้าคุณให้ราคาถูก ฉันซื้อไว้เล่นๆนะคะก็แบบนั้นนะคะคือความหมายของคนถ้าว่าของในเพลง แต่ว่า อ้าอยากด้วยราคายิ่งสูงนะคะ อ่าไม่รวยได้แล้วพูดมั่วมาเลยนะคะก็เนี่ยนะคะพูดอีกครั้งคือเหรียญตราแผ่นดินราคาห้าสิบสตางค์รัฐบาลไทยพศสองพันห้าร้อยผ่านมาหกสิบเจ็ดปีด้านหน้าก็มี ภาพ กล้องปล่วงรอเก้าภูมิพลอดุลยเดชนะคะก็เขียนไว้อย่างชัดเจนแล้วนะคะ อ่า อินจัดนะคะรัชกาลที่เก้า ก็ก็ให้ถูกตานเก็บไอ้ ไว้ในกระปุกก็ได้นะคะแต่ว่ากี่การนี้เอามาเล่ แต่นี่จงนี่วันนี้ยิบขึ้นมาเล่แล้วนะคะมันเป็นเรื่องที่ว่าอาจจะเคยลงคลิปมาแล้วแต่ว่า ไม่ได้นำไม้ดูแบบนี้นะคะนี่นำไม้รับชมแบบนี้คือ เอ็นจัดจัดกันไปเลยว่าตราแผ่นดินปโซ่สองพัน ห้าร้อยรัฐบาลไทย ขีดจะต้องลงตีตรง ข้างนี้กลางโกบสำหรับเรียนเย้ยนะคะเรียนอาทิตย์ต่างแต่นี่ขีดจะต้องลงตรง กลางนะคะ กลับกันหมดเลยตั้งจองเรียนนี่อย่าลงนะคะ ถ้าเราเว้นกรีดลงตรงกลางตกเฉยนึกว่าได้เบี้ยมาก ดีเฉยที่จริงไม่เรียนเด้ลงตรงกลาง แต่ถ้าเรียนนี่ลงข้างนั้นได้ราคานะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่ ทราบจะพูดอะไรเลยนะคะก็ขอให้ทุกท่านเก็บ ขอให้มีความสุขกับการสะสมเหรียญนะคะเพื่อนก็สะสมหมวกสะสมกระเป๋าสะสมอะไร เรามาสะสมเหรียญกันนะคะ ผู้หญิงก็มีนะคะที่สะสมเหรียญลุยเม็ดหลายคนนะคะหลายตาลบางคนส้มแต่ว่าไม่มีการลงคลิป ก็ส้มไปธรรมดาส้มในบ้านนะคะแต่ว่าไม่ได้ลงคลิป YouTube ไม่ได้ทำ YouTube ก็ถือว่า ตาลก็มีใจรักในเหรียญเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ